Good morning สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับสองทุกคนนะครับ อ่าวันนี้เจอกันกับวิชาภาษาอังกฤษกับคุณครูโอนะครับเนาะวันนี้คุณครูจะพาไปเรียนในบทที่สองละเนาะ อ่าตอนแรกๆเราเรียนในบทสุดท้ายเลยบทที่เจ็ดเป็นเรื่องของสัตว์เนาะที่อยู่ในสวนสัตว์อ่าอย่าลืมทบทวนกันล่ะ อ่าในบทที่สองเนี่ยเนาะเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ At school เนาะ At school เนาะ at แปลว่าที่ S C H O O L เนาะตัวนี้ school นี่แปลว่าโรงเรียนเนาะโรงเรียนของเราเนาะว่าแต่เอ๊ะโรงเรียนของเราเนี่ยเราเรียนวิชาอะไรกันบ้างเนาะ อ่าเราเรียนวิชาอะไรกันบ้างเอ่ยพอรู้ไหมเนาะ ก็มีวิชาอะไรเนี่ยคณิต วิชาเนี่ยมีผู้ผู้การเนาะก็เป็นศิลปะมีวิชาอันนี้เป็นตัวโน้ตเนาะเป็นวิชาดนตรีเนาะแล้ววิชาที่เราเรียนอยู่ตรงเนี้ยเป็น เอ บี ซี ใช่ไหมเป็นวิชาภาษาอังกฤษเนาะ ว่าแต่เอ๊ะเรารู้แล้วว่าภาษาไทยเขียนยังไงเนาะภาษาอังกฤษล่ะ เราจะทำยังไงดีเนาะเราเขียนยังไงดีอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ อ่ะก่อนอื่นคุณครูมีกรอนมาให้เนาะกรอนเนี้ยชื่อว่ากรอน my subject เนาะ my subject subject แปลว่าวิชาเนาะ my แปลว่าของฉันเนาะ my subject อย่างนี้เนาะ my subject แปลว่าวิชาของฉันเนาะ subject แปลว่าวิชา my แปลว่าของฉันเนาะ อ่ะทีนี้คุณครูมีกรอนมาให้เนาะท่องตามเนาะท่องตามนะใครยังไม่เข้าใจภาษาอังกฤษก็ดู อ่าภาษาไทยไปก่อนก็ได้เนาะ อ่ะเดี๋ยวอ่านตามคุณครูเนาะ subject คือวิชาพละศึกษาเรียก พี อี Math คิดให้ดีวิชานี้คือคณิต วิทย์ เรียก Science วาดรูปแฟน Art ศิลปะ English อังกฤษนะ แล้วไทยล่ะ T H A I Music คือดนตรี สนุกดี คอมพิวเตอร์ อ่าเดี๋ยวลองอ่านตามคุณครูอีกครั้งเนาะอ่านตามคุณครูอีกครั้งเนาะอ่ายังไม่ต้องสนใจภาษาอังกฤษก็ได้เนาะให้รู้จักว่า อ่าคำนี้อ่านว่าอย่างนี้เนาะ อ่าพร้อมแล้วไปนะนะ subject คือวิชาพละศึกษาเรียก พี อี Math คิดให้ดี Math คิดให้ดี วิชานี้คือคณิต วิทย์ เรียก Science วาดรูปแฟน Art ศิลปะ English อังกฤษนะ แล้วไทยล่ะ T H A I Music คือดนตรี สนุกดี คอมพิวเตอร์อ่าแต่ละคนเนาะก็มีวิชาที่ถนัดที่ชอบเนาะ ทีนี้เราลองไปดูคำศัพท์ของแต่ละคำกันเลยเนาะ อย่าลืมสะกดตามคุณครูเนาะ อ่านออกเสียงตามด้วยเนาะ อ่า เดี๋ยวเราจะไม่ได้อะไรเลยเนาะ ถ้าเราอ่านออกเสียงเนาะ เรามาดูวิชาแรก วิชาแรกคือวิชาอะไรเนี่ย บวกลบคูณหารเนาะ เป็นวิชาคณิตศาสตร์เนาะโอเขียนสั้นๆเนาะ คณิต มีตัวอะไรบ้าง มีตัว M A T H M A T H เนาะ เวลาเขียนก็เขียนอย่างนี้เนาะ อันนี้เป็นตัวเต็มบรรทัดเนาะ อันนี้เป็นครึ่งบรรทัดเนาะ อันนี้อันนี้มันน่าจะเต็มอย่างนี้เนาะ ตัว T อ่ะ อันสะกดตามคุณครูอีกครั้งเนาะ M A T H M A T H อ่า ตัว M แทนตัวมอม้าเนาะ ตัว A แทนสระ A ตัว T H เป็นพยัญชนะผสมเนาะ เท่ากับทอทงเนาะ ตัวนี้ก็จะอ่านว่า math math เนาะ แปลว่าวิชาคณิตศาสตร์เนาะ อ่ะ ต่อไปเราไปดูวิชาต่อไปเนาะ วิชาต่อไปที่เราได้เรียนเนาะ เป็นวิชาศิลปะเนาะ มีพู่กัน มีสีเนาะ ว่าแต่เอ๊ะภาษาอังกฤษ มีตัวอะไรบ้างนะเนาะ มีตัว A R T เนาะ มีตัวอะไรบ้างนะ A R T เนาะ เวลาเราเขียนก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ ตัวพิมพ์ ตัวพิมพ์ใหญ่เนาะเต็มบรรทัด ตัวพิมพ์เล็กจะครึ่งบรรทัดเนาะ ตัวพิมพ์เล็กอ่ะตัว T บางทีเขียนอย่างนี้ก็มีนะ หรือเราจะเขียน T แบบนี้เฉยๆก็ได้เนาะ อ่ะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูเนาะ ตัว A R เท่ากับตัว R ตัว T เราอ่านว่า T ก็เข้ากับตัวทอทหารเนาะ ก็ตัวนี้ก็อ่านว่า art art ศิลปะเนาะ A R T art วิชาศิลปะเนาะ เดี๋ยวเราไปดูวิชาต่อไปกันเนาะ วิชาต่อไปเนี่ย เป็นวิชาอะไรเอ่ย เป็นวิชาดนตรีเนาะ ดนตรี อ่า ดนตรีเนาะเป็นมี อันนี้เป็นเขาเรียกว่าตัวโน้ตเนาะ กุญแจซอนเนาะ เนี่ยเป็นกุญแจซอน แล้วก็เป็นตัวโน้ตต่างๆเนาะ อ่า นี้ไม่รู้ว่าเราจะได้เรียนหรือเปล่าเนาะ อ่ะ ถ้าเห็นภาพนี้เนาะ ก็คือวิชาดนตรีนะ อ่ะ ทีนี้ภาษาอังกฤษมีตัวอะไรบ้างเนาะ มีตัว M U S I C เนาะ M U S I C เนาะ อ่านว่า music music เนาะแล้วเรามาดูเนาะ ตัว M เท่ากับมอม้าเนาะ ตัว M ตัวนี้นะ ตัว U เนาะ ก็เป็นเสียง U เนาะ นอกจากจะเป็นเสียงเป็นสระอูแล้วเนาะ เป็นสระอูแล้วก็เป็นเสียง U ด้วยเนาะ ในในกรณีนี้เป็นเสียง U เนาะ อ่ะตัวนี้อ่านว่า mu เนาะตรงเรงตัวนี้มาอ่านว่า mu ต่อไปตัว S เป็นสอเสือเนาะ S ตัว I ตามด้วยตัวสะกดเนาะก็เป็นสระอีเทคอควายเนาะตัว C เป็นคอควายเนาะที่คุณครูเคยสอนเนาะ music แปลว่าดนตรีเนาะอ่ะอ่านออกเสียงตามอีกครั้งเนาะ M U S I C music music ที่คุณครูทำให้เป็นสีสีเนาะให้เราจำเนาะให้เราจำทีละพยางค์อย่างนี้ mu M U sic S I C เนาะมาประกอบร่างกันรวมร่างกันเนาะเราจะจำง่ายเนาะถ้าเราจำเป็นคำศัพท์ยาวๆมันจะจำไม่ได้นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์ตัวต่อไปเนาะ ตัวต่อไปเป็นวิชาของครูเองเนาะวิชานี้อ่านว่าวิชา อังกฤษเนาะภาษาอังกฤษในภาษาไทยเนาะแต่ว่าภาษาอังกฤษเนาะ ก็อ่านคล้ายๆอังกฤษเลยแต่ว่าอ่านว่า English เนาะมีตัว E N G L I S H เนาะ อีกครั้งเนาะมีตัว E N G L I S H เนาะ อ่ะ E N G เนาะ ตัว E เนาะตัว E เป็น ตัว E เขียนอย่างนี้เลยเนาะ ing ตัว N G เนาะเป็นตัวงองูเนาะเป็นพยัญชนะผสมเนาะ ing อ่ะ E N G ก็อ่านว่า ing เนาะ ตัว L เป็นตัวรอลิงตัว L ตัวนี้นะตัว I ตามด้วยตัวสะกดเนาะเป็นสระอี ตัว S H เป็นพยัญชนะ ผสมเนาะเป็นชอช้างเนาะตัวนี้เป็นชอช้างเนาะตัวนี้ก็เลยมันอ่านว่า English English เนาะก็คือภาษาอังกฤษนั่นเองมีตัวอะไรบ้างนะสะกดตามคุณครูอีกครั้งเนาะมีตัว E N G L I S H E N G L I S H English English วิชาภาษาอังกฤษนั่นเองเนาะเราจะเห็นตัวนี้มี A B C อยู่เนาะอ่ามีรูปกระต่ายมีรูปนกด้วยเนาะอ่าของป .สาม นะเนี่ย อ่ะทีนี้เราไปดูวิชาต่อไปเนาะอย่าลืมออกเสียงตามเนาะสะกดตามคุณครูด้วยเนาะอ่าวิชาต่อไปวิชาภาษาไทยเนาะเราเห็นกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายเนาะอ่ะภาษาไทยมีตัวอะไรบ้างมีตัว T H A I T H A I ตัวนี้อ่านว่าไทยเนาะก็คือภาษาไทยเนาะหรือว่าจะแปลว่าคนไทยก็ได้เนาะแต่อันนี้เราเรียนเรื่องวิชาเนาะ T H A I เนาะก็ก็คือไทยภาษาไทยนั่นเองเนาะอันนี้ง่ายๆ อันนี้ตรงตรงตัวเลยเนาะเราไปดูวิชาต่อไปวิชาต่อไปเนี่ยคนอาจจะชอบเยอะมากเลยเนาะอ่าตัวนี้เนาะตัวนี้ก็คือวิชาพละศึกษาเนาะมีลูกบอลเนี่ยใครต่อชอบเตะฟุตบอลเอ่ยเนาะมีลูกบาส มีไม้เทนนิสเนาะมีอ่าที่กระโดดเชือกเนาะคำเต็มๆของมันก็คือ physical education เนาะอันนี้หนูไม่ต้องสนใจก็ได้มันยาวไปสำหรับป .สาม เนาะคุณครูให้จำว่าวิชา พี อี ตัวย่อของมันก็คือวิชาพละเนาะตัวย่อของมันก็คือ P จุด E จุดเนาะหรือเราอ่านไปเลยว่า P E P E ก็คือวิชาพละเนาะเป็นสองพยางค์คล้ายๆ ภาษาไทยเลยพละ P E พละ P E เนาะอ่านตัวนี้ง่ายๆมากเลยจำแค่ตัว P กับตัว E เนาะแล้วก็มีจุดๆนี้เนาะคือวิชาพละศึกษานั่นเองอ่ะต่อไปวิชาที่เราได้ทดลองเนาะนี่เป็นขวดทดลองเนาะอ่าเป็นวิชาวิทยาศาสตร์เนาะตัวนี้จะอ่านยากหน่อยเนาะแต่เราลองลองไม่เป็นไรเรามาสะกดตามครูเนาะมีตัว S C I E N C E S C I E N C E อันนี้เป็นตัวพิมพ์เล็กหมดเลยเนาะอันนี้จริงๆต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะ วิชาภาษาอังกฤษต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เนาะตัวนี้อ่านว่า sci เนาะตัว I ไม่มีตัวสะกดเนาะก็จะเป็นสระ I เนาะตัวนี้เป็นตัวซอโซ่อ่านเป็นตัวซอโซ่ได้เลยเนาะเป็นพยัญชนะผสมอีกแล้วเนาะอ่ะ ants เนาะตัวนี้ ants ตัว e เนาะ a ตัว e เป็นสระ a ไปเลยเนาะ science เนาะตัว n แล้วก็ตัวซอโซ่การันเนาะอ่า ants เนาะจำง่ายๆเนาะ S C I sci E N C E ants science science วิทยาศาสตร์นั่นเองเนาะอ่ะก็หมดไปแล้วเนาะกับวิชาต่างๆเนาะทีนี้เราอ่าทีนี้เราจะมาดูในส่วนของในหนังสือเนาะหน้าที่เก้าเนาะหน้าที่เก้าเราจะเป็นแบบนี้เนาะเลยอ่านตามกันก่อน Unit two Unit two บทที่สอง At school At school อ่ะ at แปลว่าที่เนาะ school แปลว่าโรงเรียนเนาะ S C H O O L เอาเนาะแปลว่าโรงเรียนเนาะทีนี้เรามาดูกันว่าในโรงเรียนเนาะในโรงเรียนของเราเนี่ยมีวิชาอะไรบ้างเนาะอันนี้เป็นเสียงของเจ้าของภาษาเนาะเดี๋ยวเราลองมาดูเนาะว่าฝรั่งเขาอ่านเหมือนคุณครูอ่านเมื่อกี้หรือเปล่าเนาะให้เราฟังเนาะเขา listen ให้เราฟังแล้วก็ repeat เนาะอ่ะทีนี้ให้เราฟังก่อนเนาะ
Unit two At School. C D Script nine
คุณครูจะชี้ให้เนาะ
for Students Book. Activity one. Listen and repeat. Math. Art. Music. English. Thai. Physical education. P E. Science.
อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะให้หนูลองออกเสียงตามเนาะฟังแล้วออกเสียงตามเนาะรอบนี้เนาะ
Unit two.
ขอกอไปเลยนะ
Activity one. Listen and repeat. Math.
ออกเสียงตามเนาะ math math M A T H math
Art.
art A R T art ศิลปะ
Music.
Music M U S I C M U S I C music ดนตรี
English.
English E N G L I S H E N G L I S H English ภาษาอังกฤษ
Thai.
Thai T H A I Thai ภาษาไทย
Physical education. P E.
อ่าตรงนี้ออกเสียงตรงนี้ก็พอเนาะ P E P E พละศึกษา
Science.
Science Science S C I Sci E N C E N Science Science อ่าเนาะทีนี้เราก็ได้เรียนรู้คำศัพท์ต่างๆไปแล้วเนาะอ่ะทีนี้มีงานให้ทำเนาะมีงานให้เรา อ่าวันนี้ก็จบไปแล้วเนาะกับบทที่สองคำศัพท์บทที่สองเนาะงานของพวกหนูคนนี้เนาะก็คือให้เราไปจดคำศัพท์ต่างๆเนาะคำศัพท์ต่างๆมีอะไรบ้างเนาะ อ่าจด ให้เราจด อันนี้ลงไปเนาะ หนึ่งอย่างแล้วเนาะให้เราจดอันนี้ลงไป เนาะ พร้อมกับให้เราเขียนคำศัพท์ต่างๆแล้วก็วาดรูปเนาะคำศัพท์ต่างๆมา ใส่สมุดเนาะ เราจะได้จำได้เนาะอย่าลืมระบายสีให้สวยงามเนาะแล้วก็ทบทวน แล้วก็ทบทวนคำศัพท์มาด้วยเนาะเดี๋ยวคำหน้าคุณครูมีเกมมาให้เล่นเนาะให้ทายกันเนาะให้อย่าลืมทบทวนคำศัพท์นะครับ วันนี้ก็ goodbye ลาก่อน Have a good day นะครับมีความสุขมากๆ บ๊ายบาย